สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกันด้วยค่ะท่านกันด้วยนะคะนี่จะมาดูคลิปซุยไซมานะคะ นี่นะคะ นี่ซุยไซมานะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย อันนี้จะดูตอนกลางคืนนะคะ ไปดูกันเลย คลิปนี้ห้ามดูเด็ดขาดนะคะ เด็กห้ามดูเด็ดขาด คนที่ชอบมิกกี้เมาส์ห้ามดูเด็ดขาดนะคะ ไปกันด้วยค่ะ คลิปนี้มีเก้านาทีด้วยโอ้โห จะนานแล้วเนี่ย นอนแล้วกัน ทุกคนอาจจะเห็นหน้าหนูหน่อยนะสักแป๊บนึง ขยาย
โอ้ไม่ได้ดับมันอยากกันนะผม
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ อันนี้ก็กำลังเดินนะปกติ นั่งนอน นั่งนอนสบายใจเฉิบ ทุกคนจะอยู่เก้านาที โอ้โห คิดจะนานแล้วเนี่ย ดนตรีนี่โคตรหลอนเลยอะขนลุก อุ้ยมืด เดี๋ยวบอกเสียงก่อน ขนลุกไอ้บ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เองอะตกใจหมด อ้าวมืด เอาเอาเสียงดนตรีดับแล้ว อ้าวดนตรีดับไปแล้วเหลือแต่เสียงซ่า เดี๋ยวดูแบบก่อน เก้าสิบเจ็ด อ้าวดนตรีดับแล้ว โอ้โห หนึ่งทุ่มห้าสิบสี่ โอ้โห จะใกล้สองทุ่มแล้วล่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อย นิดนึง อ้าวดนตรีดับไปแล้ว อ้าว อ้าวดับไปแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ก็ใกล้กัน โคตรน่ากลัวเลย อ้าวดนตรีก็ดับ อะไรเนี่ย ทำไมมันดับอ่ะ ทำไมมันดับ เอ้าเดินมานะไม่ไหวแล้วนะ ทำไมมันดับมันตีทำไมมันดับอ่ะอ่ะขอ กดข้ามนะเอาก็มืด กดอีกกดอีก ไม่มึงชอบอะไรแบบนี้ กดอีกกดอีก เอ้าเหมือนเดิม นี่ไงมาแล้ว คุณดีก็ดับเหมือนเดิม เดี๋ยวดูสิ มันจะกลับมาไหม เหมือนเดิมมันตีดับ อะไรอ่ะ
นี่มันผ้าอนามัยนี่นี่มันผ้าอนามัยนี่นี่ลูกเล่นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวดับเหมือนเดิมตีก็ดับหวาย
ในนี้มีแต่ผู้ต้องหาชายจะฝากซื้อผ้าอนามัยมาได้ยังไง ก็ฝากซื้อ
อ้าวดนตรีก็ดับ อะไรวะเนี่ย
มันมีแต่ผู้ชายใครเขาจะฝากซื้อผ้าอนามัยวะ
สรุปเราจะขึ้นหรือสรุปสรุปเราจะลุกขึ้นหรือจะนอนดี เอาช่างเถอะ เอาเฮ้ยมาแล้วเสียงกรี๊ดมาแล้วเฮ้ยไอ้บ้าขนลุก เสียงดนตรีมาแล้วเสียงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดิเสียงกรีดร้องใครอ่ะกูฟี่เหรอ เฮ้ยขอเบาเสียงก่อนน่ากลัว อุ้ยน่ากลัว เอาเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ย ใบหน้ามิกกี้เมาส์เปลี่ยนไปทุกคน เฮ้ยใบหน้ามิกกี้เมาส์เปลี่ยนไปบ้าเฮ้ย ไม่นะ เอามันเอาเราแล้วเอาเราแล้วความฝันพี่ นะฮะตาเหลือแล้วตาเหลือแล้ว ทุกคนตามิกกี้เมาส์เหลือแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ห่าเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยผี อะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้ห่านี่ เฮ้ย เฮ้ยเสียงกรี๊ดใครเนี่ย แฟนเองหรือเปล่า ไม่ใช่มั้ง เฮ้ยไอ้บ้าน่ากลัวชิบหาย ไม่นะมีเกมาพี่ เดี๋ยวกี่นาทีแล้วเนี่ย หกนาทีโอ้โห เอาแล้วมันเอานี่แล้ว นั่งก่อนนั่ง เฮ้ยมืดมืดมืดนะมืด อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงไม่ต้องสนใจมันหรอก เสียงแมวอะไรเงี้ย โอ้ยทำไมขนลุกวะเนี่ย ข้างหลังนี้อะไรเนี่ย ไฟไหม้เหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้เวอร์ชันแบบคลาสสิกนะคะ วิศึกษามาเวอร์ชันแบบคลาสสิกปกติจะมีหลายเวอร์ชันนะคะเอาเวอร์ชันนี้แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำต่อ แอบแบบเวอร์ชันอะไรนะคะ หุย หน้ามิกกี้เมาส์เปลี่ยนไปแล้ว โอ้ยไม่เห็นหน้าพี่ ไอ้ห่าเอ้ยอุ้ย ตกปากเจ็บอีก ตกปากอุ้ย อุ้ย มิกกี้เมาส์เดินเร็วแล้ว เอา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 จะกินทำไมอะไร เอาเอาเดินเร็วแล้วมันเอาเราแล้วเสียงกรี๊ดเนี่ยไม่ชอบ โอ้ย มามา เอาเฮ้ยเฮ้ย เข็มฉีดยา อย่าบอกนะมิกกี้เมาส์จะฆ่าตัวตายด้วยเข็มฉีดยา เฮ้ยอะไรอะ ซาตานมาจากไหน อ้าวเฮ้ย เมื่อกี้ซาตานมา เฮ้ยเวียยิน สองทุ่มแล้วครับเนี่ยสองทุ่มแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย อุ้ยน่ากลัวแล้วไม่อยู่แล้วเดี๋ยวอัดคลิปตอนเช้าแต่แบบเวอร์ชันหนึ่งนะบ๊ายบาย